วันนี้เราอยู่กับรถ SUZUKI JIMNY ครับ กับชุดมหาอมตะนิรันดร์กาล Infinity by HARMAN ครับ มาพร้อมกับ SUBBOX NAKAMICHI พันห้าร้อย วัตต์ครับ งานติดตั้งจะเป็นอย่างไรครับ ระบบเสียงจะสุดยอดขนาดไหนครับ เดี๋ยวตามไปฟังกันเลยครับ สักครู่เดียว โอเคครับ ก็ติดตั้งเสร็จเรียบร้อยนะครับ กับสุดยอดชุดเครื่องเสียงมหาอมตะนิรันดร์กาลในรถ SUZUKI JIMNY คันนี้ครับลำโพง Infinity ในรุ่น Reference ครับ ถูกติดตั้งช่องเดิมที่ประตูบานหน้าครับ พร้อมกับทำการ แดมป์ ด้วย Damp Mercury Gold ที่ประตูครับ งานเนียบนิ่งเลยครับ ในส่วนของ tweeter เสียงแหลมครับ เราก็ติดตั้งตัวตำแหน่งหูช้างครับทำเป็นเวทีเสียงด้านหน้าครับ ในส่วนของลำโพงคู่หลังครับลำโพงสี่นิ้วแกนลุ่มของ Infinity ในรุ่น Reference ครับเราก็ทำแผงเสริมครับติดตั้งเข้าช่องตำแหน่งเดิมเลยครับมาพร้อมกับ SUBBOX ของ NAKAMICHI ขนาด แปด นิ้วครับในรุ่น พันห้าร้อย วัตต์ครับติดตั้งซ่อนใต้เบาะได้อย่างลงตัวเลยครับพลังเสียงจะสุดยอดขนาดไหนครับเดี๋ยวตามไปฟังกันครับ สักครู่เดียว
Ay. Mustard on the beat, ho, Debo, any rap nigga, he a free throw, man down, call a ambulance, tell him breathe, bro. Nail a nigga to the cross, he walk around like Tizo. What's up with these jabroni ass niggas trying to see Compton? The industry can hate me, fuck them all and they mama. How many options you really got? I mean, it's too many options. I'm finna pass on this body, I'm John Stockton.
โอ้โห เสียงชัดใสเบสหนักแน่นครับ งานติดตั้งก็สุดเนียบครับ ท่านที่สนใจงานติดตั้งคุณภาพแบบนี้ครับ ติดต่อเข้ามาเลยครับที่ Mirage Auto ทุกสาขาครับ ตามหมายเลขลิงก์ด้านล่างนี้ครับ วันนี้ขอบคุณนะครับที่รับชมครับ แล้วพบกันคลิปต่อไปครับ สวัสดีครับ